รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พ่อเปรียบดังฟ้าทอแสงลงมาปกคลุมพื้นดิน ให้เม็ดทรายกรวดก้อนหินได้อยู่กินพึ่งบุญอาศัย60 กว่าปีที่พ่อสร้างทำไว้มากมาย โครงการในน้ำพระทัยชุ่มช่ำอยู่
สมัยก่อนนี้พอมีพอกิน สมัยนี้ชักไม่พอมีพอกิน จึงต้องมีนโยบายที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะให้ทุกคนมีความพอเพียงได้ ให้พอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกินมีอยู่ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราก็ได้ แต่ว่าพอ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2541
ยามแล้งดินแตกเป็นเสียงยังมีฝน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการฟ้าปกดินสารคดีแห่งการสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากความพอเพียง จากพระบรมราโชวาทข้างต้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์ทรงชี้เห็นถึงเรื่องความสำคัญของความพอเพียง พอเพียงก็คือพออยู่ พอกิน ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหรา แนวคิดนี้เหมือนเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ แต่เรื่องราวจะเป็นไงไปชมตัวอย่างก่อนดีกว่า วิถีปราชญ์วันนี้พูดคุยกับคุณลุงพร อนุพันธ์ ผู้อดทน ทุ่มเทแรงกายแรงใจดำเนินงานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใช้ชีวิตจนประสบความสำเร็จครับ และนี่ครับก็คือศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ที่นี่นะครับเราจะได้ไปพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งที่เขาเป็นเกษตรกรมาตลอดชีวิต และก็เขาได้น้อมนำในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นในชีวิต แล้วก็การทำเกษตรด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการทำเกษตรพอเพียงกันดีกว่า สวัสดีครับลุงพรคร
สวัสดีคัรับ
บ ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเกษตรกรที่ผมพูดถึงนะครับคุณลุงพร เห็นบอกว่าเป็นเกษตรกรมาตลอดชีวิตเลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็คือเมื่อก่อนนี้ก็คือก็ทำเกษตร
ก็ ครับทำเกษตรมาทำไร่ทำนา
แต่ว่าเป็นเกษ ตรแบบว่าเคมีใช่ไหมฮะช่วงแรก
ครับสมัยเมื่อ ก็ เราทีแรกแรกเริ่มเดิมทีที่เราทำเกษตรคือทำนาทำนาต่อสมัยนั้นเมื่อครั้งปู่ย่าตายายเรายังไม่ใช้พวกเคมีถามว่าเอาทำไมเราไม่ใช้เคมีตอนนั้นเพราะเราใช้วัวใช้ควายไถนา มันก็ได้อาศัยขี้วัวขี้ควายอย่างที่เราไถไปแล้วก็ไถกลบ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันนิดนึงดีกว่าครับถ้าทางจะยาว
ก็ดีครับ
ครับผม
ผมว่าเชิญเลยเชิญข้างในเราไปคุยกันเพื่อมาเป็นเกร็ดความรู้อะไรหลายๆอย่างก็เชิญเลยครับ
ครับผม
นั่งก่อนครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
อ๋อครับผม แล้วก็เข้ามาอยู่ในสวนแล้ว
ครับอยู่ในสวน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับเมื่อกี้ค้างไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการหันมาทำเกษตร
ครับ
เห็นบอกว่าเลิกใช้สารเคมีเลย
ครับ
แล้วเป็นไงครับ
ก็ซื้อทีวีไว้เครื่องหนึ่งทีวีตอนนั้นไฟก็ยังไม่มีเราก็ ใช้ เขาเรียกว่าไฟปั่นไฟดูทีวีก็ได้ เปิดมาช่องหนึ่งได้เห็นพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ตรัสว่า ให้ ลดละเลิกการใช้พวกสารเคมีเพราะจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ แล้วก็เป็นอันตรายต่อ ทรัพยากรในดินนะครับ อีกอย่างหนึ่ง นะครับทำให้นะต้นทุนเราสูง เพราะงั้นเมื่อต้นทุนเราสูงเราก็จำเป็นจะต้องลดต้นทุนลงไป
อืมครับผม
คือพูดกันง่ายๆว่าลดละพระองค์ท่านบอกว่าตั้งตรัสว่าให้ลดรายจ่ายแล้วไปเพิ่มรายได้ก็เป็นจุดเปลี่ยนของเราเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่กันมานะครับ
ครับ
พระองค์ท่านตรัสว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อย่าลดละความพยายาม ทำ ไปจนกว่าประสบความสำเร็จ เขาสร้างโบสถ์สร้างวิหารเขาไม่ได้สร้างวันเดียวเสร็จเขาสร้างกันเป็นปีเป็น สิบสิบปี เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความมานะขึ้นมาว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องทำให้สำเร็จ
ครับ
ใช้ภูมิปัญญาของเราเอง
เราตัดสินใจจะเลิกสารเคมีแล้วทีนี้เราเริ่มทำอะไรอย่างแรกเลย
ครับ ก็ที่แรกเราก็พอเราเลิกจากการใช้สารเคมีเราก็คิดว่า ใช้ภูมิปัญญาของเราคิดว่า ต่อไปประเทศไทยเนี่ยจะขาดแคลนเรื่อง การประมง
ครับ
เราก็หันดันที่ของเราคือดันที่คือใช้ไอ้รถแทรกเตอร์
ครับ
ดันไปรูปบ่อปลาแล้วเราก็เลี้ยงปลา
ก็คือจากนาข้าว
นาข้าวมาเป็นนาปลา
เราก็ ปรับมานะครับ ทำคันดินขึ้นมาเป็นบ่อปลา
ปรับ เป็นนาเป็นก็เราเรียกกันว่านาปลา
ครับผม
แล้วบนคันบ่อเนี่ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย
ครับ
นะฮะมันเราก็ปลูกต้นไม้หลากหลายหลายอย่างปลูกของที่เราขายได้ปลูกของที่เรากิน ตามที่พระองค์ท่านตรัสว่าควรจะปลูกของที่กินของที่ปลูกเหลือแล้วเอาไปขายแล้วเอาไปขายไกลๆโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย6 ปีลุงปลดหนี้ได้
โอ้โห 400,000 บาทนะครับก็สามารถปลดหนี้ได้
ครับ ปลดหนี้ภายใน 6 ปี
ภายใน6ปีแถมไม่มีรายจ่ายเลย
ครับ ก็เราไม่มีรายจ่ายครับ
แล้วก็ทราบมาว่า เงินนะครับเราสามารถที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ว่าก็ไม่ได้ลำบากอะไรสามารถส่งลูกเรียนได้
ไม่ลำบาก ครับ
ครบทุกคน
ลูกผมมี3 คนส่งเรียนปริญญาตรีหมด แล้วก็นี่ส่งหลานเรียนไปอเมริกาคน
อ๋อหลานนี่เรียนเมืองนอกเลย
นะ ครับ ครับไปต่อปริญญาโทที่อเมริกานะ
โอ้โห แหมน่าสนใจมากเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่นี้ดีกว่านะครับว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิต
นะนะ ครับ ครับ
มาใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงมันทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปขนาดไหนดูกันครับ
ครับ เชิญนะครับ
อ๋อเนี่ยแหละครับพระเอกของเรานะครับก็คือบ่อปลา
ครับ ครับ
เราหันมาเปลี่ยนแปลงจากนาข้าวมาเป็นบ่อปลา
มาเป็นบ่อปลาบ่อปลาส่วนหนึ่งที่เราเก็บไว้ แล้วก็เราดูแลเพื่อจะเอาปลามาเลี้ยงไว้เป็นอาหารของเราโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเนื้อสัตว์กิน
อืมครับผมอันนี้คือมีปลาอะไรยังไงลึกแค่ไหนฮะ
ปลาทุกชนิด
ทุกชนิด
ครับไม่ลึก
รวมกันหมดเลย
รวมกันหมดเลยเราเลี้ยงรวม
อ๋อครับผม
แล้วเราก็ถ้าเราจะกินปลาเราก็เอาแหมาทอดกิน
ตรงนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
ตรงนี้มันก็คือริมบ่อปลานี่เราก็มีข่ามีตะไคร้มีแคมีอะไรของเรากิน
อ๋อเราก็คือตั้งใจปลูกไว้
ปลูกไว้เพื่อไว้กิน นะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อไปหาใครกินแล้วเราก็ได้ของ
อ๋อ
ที่บริสุทธิ์ของที่นะไม่มีสารเคมีตกค้างแล้ว
ครับ ครับ
ต้นไม้ที่เราปลูกนี่เราไม่ใช้เคมีแล้วมันก็ไม่มีสารเคมีตกค้าง
ครับ แหมโอ้โหเยี่ยมเลยนะครับแล้วเราก็ยังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่นะครับท่ามกลาง
อย่างเรายังใช้อยู่ตอนนี้ยิ่งเราใช้หนัก
ตึกราบ้านช่องเต็มไปหมด
แล้วถ้าวิทยากรถามผมว่าแล้วตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่
โอ้ยอย่างนี้ต้องประมาณสัก25หรือเปล่าครับ
ผมอายุ80ปีหน้า 81 ผม
โอ้โหตอนนี้ 80แล้ว
80แล้วยังแข็งแรงอยู่เพราะอะไรเพราะผมไม่กินสารเคมีผมกินแต่ผัก
ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ
กินข้าวเป็นหลัก
ครับผม
แต่กินผักเป็นแก้โรค
โอ้โหนะครับเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลากับแบบว่าซื้อยาเยอะอะไรมากินเพราะว่า
ครับ ครับ ไม่ต้อง
เรามียาของเราอยู่แล้ว
ทำไมผมไม่เข้าโรงพยาบาล
ครับ
เพราะผมไม่รู้จักหมอที่โรงพยาบาล ผมไปเขาก็ไม่เห็นเรียกผมว่าลุงพรมาทำอะไรเลย
ครับผม
ผมเมื่อผมไม่รู้จักแล้วผมจะไปทำไม แล้วก็ผมไม่ได้เป็นอะไร
นั่นแหละสิครับผมก็ไม่ค่อยอยากรู้จักเลยครับ <laughs> นี่คืออะไรครับ
ไอ้นี่คือที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยคือโรงเก็บจุลินทรีย์ชีวภาพ
ครับ
จุลินทรีย์ชีวภาพนี่เป็นสิ่งที่มีชีวิต
ครับ
นะครับผมเข้าใจว่าพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านคิดขึ้นมาได้ นะตัวนี้เพื่อมาทดแทนปุ๋ยเคมีทดแทนสารเคมี นะไอ้ตัวนี้มาทดแทนปุ๋ยเคมีเราจะเปิดให้ดูว่าในนี้มันก็ เนี่ยมันจะมีน้ำหมักนั่นแหละน้ำหมักที่เราทำ
ก็คือน้ำหมักนั่นแหละ
แล้วได้ผลดีที่สุดคือ ทำจากเปลือกสับปะรด
ครับผม
เพราะในเปลือกสับปะรดนี่มันจะมีไนโตรเจนฟอสเฟตฟอสฟอรัสอยู่ทุกอย่าง
ครับผมเป็นผลไม้ตระกูลเปรี้ยว
นะ ครับ หรือจะเป็นหน่อกล้วยเป็นผักเป็นอะไรก็ได้องค์ท่านบอกว่ามันมีในพื้นที่เราใช้ได้หมดนะแต่
ๆครับผม อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้เราไว้ ลดต้นไม้หรือลดโคนต้นไม้เพื่อทดแทนปุ๋ยเคมี
ครับผม นี่อะไรครับ
คือไอ้นี่คือหญ้าที่เราเลี้ยงไว้เพื่อคุมดิน เพราะว่า เมื่อสมัยนี้เราก็เข้าใจแล้วว่า ภาวะโลกร้อนมันเกิดขึ้นมา
ครับ
นะแล้วก็ร้อนผิดปกติอย่างปีนี้ร้อนผิดปกติไหม
ครับ
ร้อนกว่าทุกๆปีแล้วต่อไปปีหน้าปีอะไรล่ะตอนนี้เมื่อมันความร้อนมันจัดมันก็ทำให้ต้นไม้เราเนี่ยเหี่ยวเฉา
ครับ
เราก็จำเป็นจะต้องเลี้ยงหญ้านี่แล้วก็ทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็เอาไปคลุมโคนต้น
อ๋อนี่คือจงใจเลี้ยงหญ้าปลูกหญ้าเลย
เลี้ยงเอาไว้ ปลูกหญ้าเลย เพื่อเอาไปทำเราเรียกกันว่าปุ๋ยหมัก
อ๋อ แล้วมันคือหญ้าอะไรครับที่
ไอ้หญ้าทุกชนิดที่มันขึ้นเราจะรักษาเอาไว้ไอ้นี่คือพอรู้ไหมครับว่าอะไร นะที่เรามองเห็นกันอยู่
นี่คือแฝกครับครับ
พระองค์ท่านบอกว่าแฝกเนี่ย มันสามารถใช้รากลงไปดินถึง3 เมตร
ครับผม
มันสามารถจะดูดเอาน้ำมาเลี้ยงต้นไม้ได้แล้วใบมันเนี่ยเอามาคลุมต้นไม้15 วันกลายเป็นปุ๋ย ไอ้ตัวนี้แล้วก็อีกประการหนึ่งอย่างพวกชาวเขาชาวเหนือพวกนี้เขาก็จะปลูกไว้กันดินทลาย
อืม ครับผมอันนี้เราก็เลยปลูกไว้รอบต้นไม้
ไอ้ตัวนี้ดีที่สุด คือเราปลูกรอบต้นไม้เพื่อเขาให้เขาดูแลต้นไม้เรา
อืมครับผม
อย่างที่พระเจ้าอยู่หัวท่านว่าและไอ้ที่เราเห็นอยู่นั่นเป็นเราเป็นแบกแฝกลุ่ม
ครับ
แฝกลุ่มคือเราเรียกกันว่าแฝกหอม
ครับ
ถ้ามืดในใบเขาจะหอม
อ๋อ
จะทำให้เราสดชื่น
โอ้โหดีเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับมีเยอะจริงๆ
ครับ ครับครับ ครับ
โอ้โห
ครับ
นี่
เป็นบ่อผักกระเฉดครับ
บ่อผักกระเฉดและข้างหลังนี่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมเป็น
เราก็เรียกว่า
ความเจริญรุ่งเรืองเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ครับ พอดีที่ของผมมันไปติดกับเขตของโรงงานเขา นะฮะและตรงนี้เราเรียกว่าบ่อนาผักกระเฉด
อืม บ่อหน้าผักกระเฉด
ครับ
คือตรงนี้เราเลี้ยงผักกระเฉด
ครับปลูกผักกระเฉดปลูกไว้
ปลูกไว้ ครับผม
นะครับ
เอาละครับตอนนี้มาพูดถึงวิธีการเลี้ยงผักกระเฉดนิดนึงดีกว่าครับไม่เคยเห็นเลยฮะ
ก็ คือวิธี เราพูดว่าวิธีการทำผักกระเฉดดีกว่านะเพราะการทำผักกระเฉดเนี่ยถ้าพูดถึงเราจะทำ
ครับผม
สมมุติว่าเนี่ยผักกระเฉดเนี่ยมันก็อยู่ได้ในประมาณ3 เดือน มันก็จะแก่แล้ว
ครับ
พอแก่แล้วเราก็วิทน้ำออกวิทน้ำออกก็ตากให้เราก็ เก็บดึงเอาผักเก่าๆที่ออกให้หมดแล้วเราก็เอา พันธุ์ผักกระเฉดใหม่มาดำดำแล้วเราก็วิทน้ำออกให้แห้งพอวิทน้ำออกแห้งแล้วนะฮะ เรา ก็พอวิทน้ำแห้งแล้วพอน้ำมันแห้ง ผักกระเฉดก็จะไปติดดิน
ครับ
ออกรากติดกับดินนะ
ครับผม
ภายไปใน15 วันถ้าเราก็วิ่งน้ำเขาก็วิ่งมาแต่น้อยแต่น้อยเขาก็เพิ่มเขาก็กระเตื้องกระเตื้องกระเตื้องขึ้นมาหาน้ำ
อืมครับผม
แล้วพอได้เดือนเราก็เก็บละ
แล้ววิธีการเก็บเราเก็บยังไงฮะ
เก็บ อาทิตย์ละ2 ครั้งส่งตลาด
หนึ่งได้กี่
ก็
กิโล
อุ้ย
ตัดทีนึงเป็นตัน
เป็นตัน ครับ
ตัดทีละตันเลย
ก็สมมุติจะบอกเนี่ยเราก็จะได้อยู่ในประมาณ เท่าไหร่ วันนึงก็อยู่ประมาณ2 ตันแล้ว
2 ตัน
นะ
โอ้โห
แล้วก็ อาทิตย์เราเก็บ2 ครั้ง
โอ้โหแล้วนี่นะครับก็คือวิธีการ
วิถีชีวิตของ คนพื้นที่ที่ทำผักกระเฉด
ครับผมแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยความเจริญนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบ
ครับ
พอเพียงได้
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ดีกว่าครับช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ดังฟ้าปกดินพระภูมินปกป้องคุ้มภัย
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันการศึกษาในสายอาชีพ หรือสายอาชีวศึกษา เป็นการศึกษาเฉพาะทางที่ต้องมีทักษะความรู้ความชำนาญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่างเทคนิควิศวกรรมเคมี ที่มีความต้องการในตลาดแรงงาน พร้อมรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ดังนั้นเพื่อให้สถาบันการศึกษาผลิตนักศึกษาที่สามารถทำงานได้จริง และมีประสบการณ์ตรง บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ PTTGC ได้ให้การสนับสนุนโครงการวิศวกรรมเคมี วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุดจังหวัดระยอง หรือ V-Shape อย่างต่อเนื่อง โดยให้การสนับสนุนทั้งเรื่องงบประมาณ วิทยากร สถานที่ฝึกงาน และการคัดเลือกน้องๆในโครงการเข้าทำงานหลังจบการศึกษาตามแนวทางให้เรียนรู้ให้เห็นของจริง และให้เชี่ยวชาญมาตั้งแต่ปี 2551 เพื่อให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบเฉพาะทางสาขาปิโตรเคมีและเมื่อเร็วๆนี้ PTTGC ได้ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือ MOU ในระยะที่ 4 ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2562 เพื่อพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษาให้สามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมีคุณภาพครับ
เรารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่เรามีส่วนร่วมในการผลักดันเพื่อจะสร้างทรัพยากร คนให้สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นเวลาไปจบไปแล้วไปทำงานเนี่ยก็จะได้เปรียบคนอื่น แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดตอบโจทย์ได้ 100% ครับ
ในตอนแรกคือไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยครับ แต่ด้วยแรงบันดาลใจที่ว่าอยากทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็กลับมาช่วยเหลือครอบครัวได้สำหรับสอบการคัดเลือก ก็ถือว่ายากพอสมควรครับ พอหลังจากได้เข้ามาเรียนที่นี่ ก็ได้รับโอกาสเลยยิ่งจุดแรงบันดาลใจของผมขึ้นมาเลยว่าสักวันหนึ่งผมต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในอุตสาหกรรมนี้ให้ได้
ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการต้นแบบที่เปิดโอกาสและพัฒนานักศึกษาอาชีวศึกษาได้มีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปครับ
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินปกป้องคุ้มภัย เป็นบุญของชนชาวไทย ที่เราได้มีพ่อ
นี่มันคือผักไฮโดรโปนิกใช่ไหมครับ
คือผัก ไฮโดรโปนิกผักปลอดสารพิษ แล้วเราจะไม่ใช้ สารไล่แมลงเลย
ครับผม
เราจะใช้พวกจุลินทรีย์ชีวภาพนะ
ครับ
ใช้พวกสมุนไพรหมดพวกนี้นะ
อ๋อนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เราก็คือ
ครับ
ปลูกโดยเน้นในเรื่องของไม่ใช้สารเคมี
ไม่ใช้เลยครับ
อ๋อ
เพราะผักพวกนี้เป็น ผักไฮโดรโปนิก ผักที่กินกับอะไรเขาเรียกกินกับ
กินสลัดใช่ไหมฮะ
กินกับสลัดนี่เราจะ
แล้วที่มาที่ไปเป็นยังไงครับไปทำไมถึงมาปลูก
เพราะว่า
ผักไฮโดร
เราก็ดูตลาดด้วย เพราะตลาดเขาต้องการอย่างนี้เราก็ลองมาคิดทำดูที่แรกเราทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ครั้งหนึ่งมาครั้งที่สองประสบความสำเร็จครับ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้มันต่างกับปลูกที่พื้นดินยังไงครับ
คือแตกต่างกันตรงที่ว่า ไอ้นี่ปลูกกระดินเนี่ยมันในดินก็อาจจะมีสารพิษตกค้างอยู่นะเพราะงั้น ผักประเภททำสลัดเนี่ยเขาไม่ต้องการสารพิษเพียงแต่นิดเดียว
เขากินสด
มันเราต้องกินสดเขากินสดเราจึงต้องหันมาใช้พวกทำอย่างนี้
มาพูดถึงสิ่งที่อยู่ในน้ำบ้างดีกว่าครับ
ก็มีไอ้พวก กระแสน้ำวน
ครับผม
นะครับ กระแสน้ำวนตัวนี้มันก็ในนั้นเราก็มี พวก จุลินทรีย์ชีวภาพหรือไม่เราก็ ถ้ามันเห็นว่ามันจะมีปัญหาเราจะใช้พริกแกง
ครับ
ใต้พริกแกงคือพริกแกงคั่วที่เขาขายตามท้องตลาด
เอามาทำอะไรครับ
เอามาละลายน้ำแล้วใส่ลงไป
โอ้โหผักที่นี่กินพริกแกงด้วย
ครับ ครับเราใช้พริกแกงเราผสมพริกแกงฉีดกับต้นไม้
ครับผม
แม้แต่พวก ต้นไม้พวกมะนาวพวกมะม่วงอะไรพวกนี้ ถ้ามันเพลี้ยระบาดจริงๆเราจะฉีดด้วยพริกแกง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของที่นี่ดีกว่านะครับเห็นบอกว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่คนแบบว่าเข้ามาดูงานกันเยอะมากเลยก็คือมะนาวแต่ว่ามะนาวที่นี่พิเศษมากพิเศษยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ ครับ ที่ มา ครับ
มาถึงนี่ก็คือมะนาวที่พูดถึงใช่ไหมฮะ
ครับที่เราพูดกัน ว่ามะนาวเสียบบนตอมะฟิดคือมะนาวที่เนี่ย
มะนาวที่นี่พิเศษยังไงครับ
เราจะทำพิเศษกับคนอื่นหรือแปลกกับคนอื่นเขาก็คือว่า เราเอามะนาวมาเสียบกับบนตอมะฟิด
มะนาวกับมะขวิด
ครับ ถามว่ามันพืชคนละชนิดมันจะอยู่ด้วยกันได้เหรอ
ครับผม
มันอยู่ด้วยกันได้เพราะมันเป็นพืชตระกูลเดียวกัน นะ
แล้วมันดีไงครับ
ความดีของเขาก็คือเอา มะนาวมาเสียบกับมะฟิดผมอธิบายตรงนี้ก่อนย่อๆว่า มะนาวตอนนะโดยมากเกษตรกรจะเข้าใจเรื่องมะนาวตอน มะนาวตอนเนี่ยเอามาปลูก มันจะมีอายุได้แค่5 ปี
ครับ
5 ปีเนี่ยเขาตายแล้วตายเพราะอะไรเขาเป็นโรครากเน่า เสร็จแล้วผมไปแปดริ้วก็ไปเยี่ยมญาติก็ไปเจอลุงคนหนึ่งลุงเขาบอกว่า เราก็พูดถึงมะนาวแพงลุงคนนั้นแกก็บอกว่า ผู้ใหญ่เขาเอามะนาวมาเสียบบนตอมะฟิดได้นะ ผมบอกเอาแล้วคุณพี่เขาเสียบยังไง
ครับ
หันไปถามเขา แกก็บอกผู้ใหญ่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คนก็เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ได้ยินมา
ได้ยินมาเขาได้ยินมาเขามาเล่าเราฟังไอ้เราก็อยาก
เราก็เลยกลับมาทดลอง
ครับมาทดลอง แล้ว <coughs> เสร็จแล้ว พอเราก็เอาข้อนั้นมาคิด
ครับ
เราก็มานึกถึงพระองค์ท่านคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ได้ตรัสว่าสิ่งอะไรที่เรารู้แล้วก็ควรจะทำ
ครับ
เมื่อทำ ไม่สำเร็จค่อยๆว่ากันอีกทีหนึ่ง10 ปีเต็มๆเสียบไม่ติดเสียบไงไม่ติดจนทั้งวันหนึ่งตอนนั้นผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
แม่บ้านผมอยู่คนเดียวผู้ใหญ่ขาว ต้องขับรถไปส่งที่อำเภอไปประชุม แม่บ้านผมบอกเขาอยู่ทางนี้เดี๋ยวเขาจะเสียบ ไอ้ลูกชายบอกอย่าเสียบเลยแม่ เพราะมัน หายากเหลือเกินมาฟิด
เสียไปหลายรอบแล้วไม่ติด
ไม่ติด10 ปี
ครับ
เสร็จแล้ว <coughs> แกพอกลับมาแกเสียบไป10 ต้น
ครับ
เผอิญได้25 วัน 25 วันมันเกิดแตกใบอ่อน9 ต้น ตายต้นเดียวศึกษาจาก9 ต้นนะว่าทำไมมันติดได้ยังไงเราก็ลองแกะดู พืชเราจึงได้รู้ว่า พืช ที่ การเจริญเติบโตของเขาการเจริญเติบโตการหาอาหารเขาหาด้วยผิวก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ ที่เราจะตอนนี้เราจะเสียบมะนาวบนตอมะฟิดให้ดูอย่างที่เราได้พูดกันมานะครับ
ครับผม
ก็ไอ้นี่คือต้นมะฟิดนะครับไอ้นี่คือมะนาวกิ่งนี้คือเราก็จะเลือกกับมะนาวที่ ไม่มีโรคไม่มีแมลง ไม่แก่ไม่อ่อนนะแล้วก็ที่สมบูรณ์
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะเสียบไปดูนะครับ
นี่เลยครับเชิญเลยครับ
เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งไว้ในที่ร่ม
แสงแดดรำไรครับอย่าให้แสงโดนแสงแดดจัด
แสงแดดลำไรลำไรอย่าให้โดนจัด ถ้าโดนจัดเขาจะเหี่ยว
ต้องกี่วันครับ
1 เดือน
30 วันครับ
1 เดือน
ครับ
แล้วรดน้ำอะไรไงครับ
ไม่ต้องรดครับเดี๋ยวจะเกิดเหื่อเขาเอง
ลดไม่ได้ไม่ต้องลดนะ ในนี้เขาจะมีเหื
เขาจะมีเหื่อไป่เลี้ยง
อมาเลี้ยงต้นเขาพอดีกัน
ต้นเขาครับไม่ต้อง
สมดุลกัน
ครับถ้าเกิดเรารดน้ำไปเนี่ยมันจะเกิดเชื้อรา
ครับ
เน่า
เน่าครับ
คือเราก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ทิ้งไว้
ที่
30
อย่างนี้ครับ
เอาไป
วัน
30 วัน
ตั้งไว้ข้างบ้านก็ได้โคนต้นไม้ก็ได้
อ๋อ
นะ
ได้รับแสงแดดแต่ว่าอย่าให้จัด
เนี่ยจัดพอ 30 วันเราก็
ครับ
แค่ตัวนี้ออก เอาเขาออกมาพอเขา30 วันพอเขาออกมาใบเขาจะเหี่ยว
ครับ
เพราะเขาผิดอากาศ พอเสร็จแล้วแต่อาทิตย์หนึ่งใบเขาค่อยๆค่อยตั้งค่อยตั้งค่อยตั้ง
ก็คือยังไม่ต้องลงดินนะครับเอาออกมา
ยังไม่ได้ต้องอีกเดือนหนึ่ง
กว่าจะได้มานี่ก็หลายขั้นตอนเลยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันนิดนึงดีกว่า
ครับ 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 และต้นนี้ที่เราเสียบดูเราก็จะมอบให้
เราต้องไปลองลุ้นกันนะครับว่าจะติดไหมนะครับอันนี้ขอบคุณมากนะคร
ครับสวัสัดีครับ
บ แหมได้เห็นอะไรหลายอย่างเลยนะครับวันนี้ทั้งผักกระเฉดทั้งวิธีการแบบว่า
ครับ ครับ
เสียบกิ่งเสียบตอน ต้นมะนาวด้วยโอ้โหนะครับต้องถามนิดนึงครับว่าก่อนที่จะมาใช้ชีวิตแบบนี้นะครับมีความเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
ครับ ผมก็เอาทฤษฎีของพระองค์ท่านมา สับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองนะครับตามแนวนโยบายทฤษฎีของพระเจ้าอยู่หัวคือในหลวงของเรานะครับ เอามาทำนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็ จำคำของพระองค์ท่านคือพระองค์ท่านได้ตรัสว่า เหลือกินเหลือใช้แล้วก็แบ่งปันกันกินคำว่าแบ่งปันกันกินนี่นะครับเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากแล้วก็เราเองนะครับ ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาก็เพื่อว่า จะสอนให้เกษตรกรทุกท่านที่เขายังลืมตาอ้าปากไม่ได้หรือเขายังไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์อะไรก็มา เรียนกับเราได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ครับนี่หลักสูตรของเรา เราก็เคยทำมาทุกๆปีและปีนี้เราทำไปแล้วการอบรมของเราจะอบรม3วัน
ครับ
2 คืนนะครับเกษตรกรที่มาอบรมจะได้อะไรไปจากเราคือได้การเสียบมะนาวบนตอมาปิดการใช้ปุ๋ยชีวภาพการใช้น้ำหมักชีวภาพการ ทำปุ๋ยหมัก ทุกสิ่งทุกอย่างการปรับปรุงบำรุงดินเราก็สอนให้หมดให้เกษตรกร ครับได้มีความรู้
สำหรับใครที่ชมอยู่แล้วก็อยากจะเข้ามาเรียนรู้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
ครับผม
คือค่าใช้จ่ายจะไม่มีแม้แต่บาทเดียวกินนอนกินก็อยู่กับเรานอนอยู่กับเราวันสุดท้ายที่จะจากเราไปเราแจกประกาศนียบัตรให้แถมเงินให้อีก500 บาทเป็นค่าใช้จ่ายใน
ครับ
ค่าเดินทางกลับ
สุดท้ายนะครับอยากจะให้พูดสั้นๆถึงเรื่องของความพอเพียงในนิยามของคุณลุง
ครับ ก็นี่ครับความพอเพียงที่พระองค์ท่านตรัสเอาไว้ก็คือรู้จักกินรู้จักใช้รู้จักจ่ายนะครับ นั่นแหละคือความพอเพียงอย่าไปโลภโมโทสันครับอย่า ไปคิดขออะไรที่มันสูงสูงคิดแต่พอดีพอดีขึ้นมาคำว่าพอดีนั่นแหละคือคำว่าพอเพียง
นะครับอย่างที่บอกว่าพออยู่พอกินแล้วก็
ก็กินพอใช้
ใช่ครับไม่ฟุ่มเฟือยนะครับเอาละครับวันนี้เราได้ความรู้เยอะแยะหลากหลายอย่างมากเลยนะครับยังไงต้องขอบคุณคุณลุงมากครับ
ครับไม่ ครับสวัสดีครับ
มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าคุณลุงพรเสียบมะนาวบนตออะไรครับพิมพ์ FA1 ตอบว่าต้นมะยมพิมพ์ FA2 ตอบว่าต้นมะขวิดทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยนะครับ และนี่คือรายชื่อของผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วยินดีด้วยครับ